อันนี้หลังจากพ่นกันสนิมเสร็จนะครับ คันนี้จริงๆต้องเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ ผมอะเห็นตรงเนี้ยมันไม่เรียบแล้วผมก็เลยเออแต่งใหม่ดีกว่าเราลอกใหม่หมดเลยสรุปพอลอกไปถึงเหล็กนะครับรถคันนี้ก็แจกคัสซีมาเห็นไหมเขาแจกคัสซีมามันจะเอาอะไรไปเรียบอะเหล็กมันไม่เรียบอะข้างในอืม คือแบบเซ็งมากเลยเมื่อวานเหมือนเหมือนเราแก้ฟรีแต่ไม่ได้อะไรเพิ่มขึ้นมาเลยอะอืม สรุปโดนไปสามวันนะครับรถคันนี้ เห็นไหมรถเขาทำอะไรกับคัสซีมาไม่รู้เห็นไหมของเดิมมันจะไม่ใช่แบบนี้ของเดิมมันจะเรียบมนแบบนี้อืม แต่มันดีกว่าเดิมเยอะนะครับ จากมาตอนแรกมีรูปอยู่เดี๋ยวผมลงเดี๋ยวจะลงเปรียบเทียบให้ดูอืมเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเจ้าของรถน่าจะเห็นอยู่รถตัวเองเป็นยังไงเนาะตรงเนี้ยมีอะไรแข็งแข็งเต็มเนี่ยตามตะเข็บเนี่ยเราก็ลอกเท่าที่เราลอกได้นะอืม ว่าตรงเนี้ยมันมีสายไฟนะครับถ้าตรงไหนที่มันเป็นจุดโล้นอ่ะผมลอกหมดแหละไม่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 กันแบบนี้หรอกเห็นไหม ผิวค่อนข้างหยาบนะครับรถคันนี้ก็ตามเทคโนโลยีสมัยนั้น ดีแม็กตัวนี้มันก็สิบกว่าปีแล้วเนาะอืมตั้งแต่วันออกมา ผิวค่อนข้างหยาบเนาะไม่เหมือนรถใหม่ แต่ดีกว่าเดิมเยอะเลยแหละเพราะเราขัดเราลอกอะไรให้หมดอืมเห็นไหม อันนี้คือเส้นเอ็นไม่ใช่ไหลเห็นไหมเขาเรียกอะไรไม่รู้ผมเรียกเส้นเอ็นมีทุกคันนะครับ แต่ดีแม็กตัวนี้มันจะชัดสุดเพราะเทคโนโลยีอะไรมันก็ไม่ได้ใหม่เหมือนรถเดี๋ยวนี้เนาะตัวนี้มันเก็บมันอะไรงานมันดีกว่า ข้างหน้าเดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้า คันนี้มีเซรามิกด้วย นะ ปั๊มเหมือนรถใหม่เลย อันนี้ก็ถอดแผ่นกันกระแทกหน้าพ่นอัดให้หมดนะครับพวกนี้อืม แต่ผิวไม่ค่อยสวยรถคันนี้แต่เราก็ทำเต็มที่อ่ะอืมสามวันอ่ะคันอื่นสองวันเนี่ยเห็นไหมพวกนี้ขัดไม่ได้มันอยู่ข้างใน เห็นไหมเรียบแปดเลย นี่ตัดขอบตัดอะไรให้อย่างดีเห็นไหมเนี่ยพอพ่น detail ปุ๊บมันจะได้หมดเลย เนี่ยมันจะได้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหม มันจะไม่มีตรงไหนเลยที่เป็นสีของตัวถังรถที่อยู่ข้างล่างอ่ะอืม อันนี้หลุดอันนี้เดี๋ยวเราเก็บใหม่อีกทีนะครับอืมคือลูกค้าแบบอาจจะเห็นตอนหลุดตอนเราถ่ายเนาะลูกค้าไม่ต้องแบบเอ้ยเอาตรงนี้หลุดตรงนั้นหลุดคือพอจบคลิปอะเราวิ่งเดินดูอีกทีนะครับอืม บางทีแบบกลัวมันจะมืดเราก็รีบถ่ายคลิปก่อนอืมเพื่อให้มันจะลูกค้าได้มองเห็น detail อะไรพวกนี้ แต่พอจบคลิปอะเรามานั่งเก็บอีกทีนะครับเพราะว่าถ้าเราทำให้เสร็จเป๊ะเลยอะแล้วเรามาเก็บอะ มันมองไม่เห็นมันจะมืดนะครับ เห็นไหมเหมือนรถใหม่เลย นี้มีเซรามิกด้วย โอเค